สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์8นาทีเย้ วันนี้มาแต่เช้านะฮะ <coughs> เช้ามากเช้ามากเช้ามาก ก็ไม่ได้มานะ8โมงแล้วนะครับ แต่ว่าไปเช้าวันอาทิตย์แล้วกัน นะครับ ท่านใดตื่นกันแล้วนะฮะทักทายกันสักหน่อยนะครับผม8โมงเช้าวันอาทิตย์นะฮะ8นาทีก็8โมงเช้าหรือว่าต่อไปเราจะทำการแพทย์8นาทีทุก8โมงเช้าที ไม่น่าจะมีคนดูเท่าไหร่นะ <laughs> ตื่นไปทำงานกันนะฮะ โอเค ก็ ทำไมต้องมาทำ8โมงเช้าเมื่อคืนไม่ได้ทำนะฮะ <coughs> ก็ขอมาทำเช้านี้เนาะเมื่อคืนก็หมดเรี่ยวหมดแรงนะฮะหมดเรี่ยวหมดแรงไป คุณพิมพ์จุธานะครับสวัสดีครับ มีแฮงมีกระตุกกันบ้างนะฮะ ภาพชัดนะครับผมภาพชัดนะโอเค <coughs> มารีวิวหนังสือเล่มนี้นะฮะ อีกรอบหนึ่งเนาะอีกรอบหนึ่ง เล่มนี้นะฮะคุณพัดฤทัยนี่น่าจะ happy นะฮะเล่มนี้ ภาษาญี่ปุ่นเนาะแปลมานะฮะจากหนังสือญี่ปุ่นเนาะ โอเค เล่มนี้เนี่ยจริงๆเคยรีวิวแล้วนะฮะ นิดนึงแต่ว่าก็ตอนนั้นยังอ่านไม่จบนะตอนนี้อ่านจบแล้วนะครับแล้วก็พออ่านจบทั้งเล่มเนี่ยก็รู้สึกว่า ขอมาพูด บางเรื่องอีกสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าชอบมากแล้วก็อยากมาแชร์นะครับ ก็เล่มนี้นะฮะ The Power of Output นะครับ How to Change Learning to Outcome นะฮะเป็นหนังสือแปล จากญี่ปุ่นนะครับเขียนโดย ชิออนคาบาสวะนะครับแปลโดยคุณ อาคิรารัตนา พิรัตน์นะครับ ในญี่ปุ่นเนี่ยโหยอดพิมพ์มากกว่า 530,000 เล่มนะฮะถือว่าเยอะนะฮะ จิตแพทย์คนนี้เขียนเยอะนะฮะหมอเคยอ่านหนังสือของเขามาหลายเล่มแล้วทีเดียวนะครับ เกิดที่เมืองซัปโปโรนะครับจบคณะแพทย์ซัปโปโร ไปเรียนต่อที่อิลลินอยส์ชิคาโกนะครับ แล้วก็ได้จัดตั้งศูนย์วิจัย จิตวิทยาคาบาสวะขึ้นหลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นนะฮะ เป็นจิตแพทย์ที่เผยแพร่ข้อมูลมากที่สุดในญี่ปุ่นนะโดยให้ความรู้ด้านจิต เวชจิตวิทยานะครับประสาทวิทยาเข้าใจง่ายนะครับ ทางโซเชียลมีเดียและก็ YouTube นะครับเป็นนักอ่านหนังสือตัวยงอ่านเดือนละ20 เล่มว้าว ว้าวเป็นเวลา30 ปีนะฮะเทคนิคการอ่านหนังสือถ่ายทอดอ่านหนังสือคือเทคนิคอ่านไม่ให้ลืมนะครับเล่มนี้ก็มีแปลเป็นไทยแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มี ผลงานอื่นๆมากกว่า28 เล่มนะครับโอเค นี่ฮะ แล้วก็ อ่านชื่อปกเนาะอ่านคนเขียนนะครับ แล้วก็มาอ่านสารบัญเนาะ สารบัญเนี่ยนะครับ อันนี้ก็แบ่งออกเป็นเล่มย่อยๆนะครับ เขียนคำนิยมโดยคุณณัฐพัฒน์วงเหรียญทองนะคุณแก่นะครับ นี่ฮะ chapter 1 ก็คือกฎพื้นฐานของ output นะครับ chapter 2 วิธีพูดสื่อสารโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับ อันที่ 3 วิธีเขียนโดยที่ช่วยดึงศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุด พลังแห่งการลงมือทำนะครับ 7 วิธีนี่นะฮะ 7 วิธีเพิ่มทักษะในการทำ output นะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจเป็น chapter ที่น่าสนใจมาก chapter ที่5นะ โอเค จะขออนุญาตมาเล่าให้ฟังบาง chapter นะครับ อันนี้ chapter ที่ 74 นะครับ เรื่องของยิ้มนะฮะ นี่ชอบอันนี้นะฮะชอบอันนี้ เห็นไหมเนี่ย ยิ้มนะฮะเขาบอกอันนี้เขาบอกว่า ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเมื่อคนเรายิ้ม สารเคมีในสมอง 3 ชนิดจะถูกหลั่งออกมาได้แก่โดพามีน เซโรโทนิน และก็เอนโดรฟินนะครับ เอาใหม่นะฮะ โดพามีน เซโรโทนิน และก็เอนโดรฟิน เมื่อสารเคมีเหล่านี้หลั่งมานะฮะ จะทำให้ฮอร์โมนความเครียดลดลงนะครับ ทำให้เราเกิดอาการผ่อนคลายนั่นเองนะครับ นี่นะฮะที่จะโชว์นี้คือ 8 ข้อดีนะครับ 8 ข้อดีของการยิ้ม นะครับเป็นตาราง เขาบอกว่า 1 เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะ ถ้าเรายิ้มนะฮะ การยิ้มช่วยเพิ่มการทำงานของ NK cell นะครับ Natural Killer Cell นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นเซลล์ที่ช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งได้นะครับ อันนี้ตามหนังสือเล่มนี้นะหมอบอกก่อนจะเอาไปอ้างอิงทำข้อสอบเป็น เอาไปพูดต่อก็ต้อง มี reference นิดหนึ่งนะครับ หรือว่าเนี่ยการยิ้มช่วยเพิ่มความเข้มข้นของเอนโดรฟินในสมองนะทำให้มีภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันที่สองการยิ้มเนี่ยบรรเทาความเครียดนะครับทำให้คอร์ติซอลเนี่ยหลั่งลดลงนะครับ เวลาหัวเราะร่างกายต้องใช้ กล้ามเนื้อกระบังลมหายใจนะครับทำให้เซโรโทนินทำงาน ส่งผลให้ความเครียดลดลงนะหนึ่งเสริมความภูมิคุ้มกันนะสองบรรเทาความเครียดนะครับสามนะบรรเทาความเจ็บปวด การยิ้มหัวเราะ15 นาทีทำให้ความเจ็บปวด ทำให้ทนความเจ็บปวดเพิ่มขึ้นได้ 10% นะครับ การยิ้มหัวเราะทำให้เอนโดรฟินหลั่งซึ่งเป็นสารระงับความเจ็บปวดนะ <coughs> การยิ้มเนี่ยมีผลในการบรรเทาอาการป่วยทางร่างกายหลายชนิดนะครับทำให้เส้นเลือดปิดตัวลดความดันส่งผลดีกับหัวใจนะครับช่วยยับยั้งการเพิ่มค่าของน้ำตาลนะครับช่วยบรรเทาอาการท้องผูกว้าว ช่วยบรรเทาอาการท้องผูกด้วยนะฮะอันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจ ทำให้ช่วยความจำดีขึ้นนะฮะ ช่วยให้คอร์ติซอลลดลงนะครับจึงลดการสูญเสียเส้นประสาทในฮิปโปแคมปัสนะครับทำให้มีความจำดีขึ้นนะครับ ช่วยเพิ่มคลื่นสมองอัลฟารู้สึกผ่อนคลายสมาธิดีขึ้นนะครับทำให้มีความสุขเนาะ ก็น่าจะจริงนะแต่ไม่รู้อะไรไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะยิ้มแล้วทำให้มีความสุขหรือมีความสุขแล้วทำให้ยิ้มนะครับ การยิ้มทำให้โดพามีนซึ่งเป็นสารแห่งความสุขนะครับและเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุนทรีหลั่งออกมานะครับคนที่มีรอยยิ้มอยู่เสมอระดับความสุข อีก30 ปีข้างหน้าจะเพิ่มสูงขึ้นว้าว ว้าวนะครับ ทำให้เกิดความคิดในแง่บวกนะครับทำให้อายุยืนอันนี้น่าสนใจ คนที่มีรอยยิ้มกว้างอายุจะยืนกว่าคนที่ไม่ยิ้ม7 ปีคือหมอไม่แน่ใจเขาเอา reference มาจากไหนนะครับเอาจากไหนมาอ้างอิง ต้องไปอ่านในหนังสือ เล่มที่เขาเขียนนะก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งหมอคิดว่ายังไม่ได้มีแปลไทยอ่ะ แต่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับสรุปว่ายิ้มกันไว้นะ คือแค่ chapter เดียวก็กินเวลาไป8 นาทีแล้วนะฮะ น่าสนใจมากเนี่ยมีตารางอีกนะฮะมีขออนุญาต <coughs> เขาบอกว่า output วิธีการทำ output ที่ดีที่สุดนะฮะที่มีผลต่อการพัฒนาตัวเองที่สุดก็คือสอนนั่นเองนะครับคือถ้าใครเป็นสายคุณครูเนี่ยจะเห็นพีระมิดนี้ บ่อยๆนะฮะพีระมิด <laughs> พีระมิดนี้นะฮะ นะครับ เวลาไปฟังบรรยายนะครับค่าเฉลี่ยความจำ 5% อ่าน 10% นะครับ การฟังหรือได้เห็น 20% สาธิตได้ 30% อภิปรายกลุ่ม 50% ทดลองด้วยตัวเอง 70% และสุดท้ายคือถ้าเราไปสอนคนอื่นเนี่ยเราจะจำเรื่องนั้นได้ 90% นะครับ สรุปว่าฟังหมอพูดการแพทย์8 นาทีเนี่ยนะครับ จำได้ 5% นะครับเดี๋ยวจบก็จบผ่านไปแต่ถ้าเอาเรื่องนี้นะไปสอนคนอื่นกดไลค์กดแชร์ไม่พอนะฮะต้องไปสอนคนอื่นต่อเนี่ยเราจะจำเนื้อหานี้ได้ 90% เยอะมากเลยนะอย่างเมื่อกี้เนี่ยหมอพูดไปแล้วถือว่านี้ได้มาพูดต่ออย่างเงี้ย8 ข้อดีของการที่มีรอยยิ้ม โอ้เนี่ยไหมฮะมันก็ทำให้เราจำได้แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะก็ต้องบอกว่าทำบ่อยๆนะครับทำบ่อยๆพูด 3 ครั้ง output 3 ครั้งใน 2 สัปดาห์ นะครับก็จะทำให้เราจำได้ดีมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือพีระมิดแห่งการเรียน คือสรุปว่าดีแทบทุกบทอะนะครับเมื่อกี้บท chapter ที่5เนี่ยนะ7วิธีการทำ output เนี่ย ก็น่าจะอ่านกันนะครับเช่นวิธีการจดบันทึกเขียนยังไงนะเขียนเรื่องในแง่บวกนะครับ ไม่ต้องเน้นคุณภาพมีปริมาณคือทำทุกวัน จำกัดเวลาแหมก็ตรงกับของหมอเลยนะครับเปลี่ยนเรื่องลบให้เป็นแง่บวกนะครับ เปลี่ยนจากบันทึกส่วนตัวเป็นสาธารณะเหมือนการทำการแพทย์8 นาทีนะพูดเรื่องบวกพูดเรื่องที่ดีนะครับ ไม่ต้องเน้นคุณภาพ แต่เน้นที่ ทำทุกวันนะครับทำทุกวันหมอก็พยายามเน้นคุณภาพเหมือนกันนะ จำกัดเวลานี่ไงเราพูดแค่8 นาทีนะครับ เปลี่ยนเรื่องแง่ลบให้กลายเป็นแง่บวกมาเราแน่นอนอะเรื่องที่ไม่ดีเราก็พยายามพูดคิดเองซะหน่อย คิดเรื่องดีออกมานะคิดเรื่องดีออกมานะครับ สุดท้ายคือเปลี่ยนจากส่วนตัวเป็นสาธารณะก็คือว่าแทนที่จะพูดอยู่คนเดียวใช่ไหมเราก็ export ออกไปแล้วก็แชร์ออกไปนะให้กลายเป็นสาธารณะนะครับ อันนี้ก็คือ นี่แหละนะครับตรงเลยนะครับ กับที่เขาเขียนมาเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับ2 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้นะฮะสรุปทุกคนควรอ่านแหละนะเล่มนี้นะครับ output นะฮะ output นะ โอเค ใช้เวลาไป10 นาทีเหมือนกันนะฮะ ยิ้มนะครับยิ้ม โอ้คนมาเช้า กันเยอะเลยนะคุณฮานาฟีนะครับ คุณนุ่นนะครับ <laughs> ไม่ชินเลยหมอมาเช้านะจะพยายามนะจะพยายาม ไม่แน่ใจว่าเช้ากับดึกอันไหนดีกว่ากันนะครับธนนคุณกิ๊กนะครับ คุณหน่อยนะคุณยานิสานะครับสัญญากันแล้วจะลดน้ำหนักสักนิดนะฮะ <laughs> คุณปูนนะครับคุณขวัญจิตนะครับอาแบงค์สวัสดีครับ ไปซื้อได้เลยนะฮะคุณมิส กัลยาสวัสดีครับคุณขวัญจิตยิ้มอยู่นะครับยิ้มแล้วข้อดีทั้งหมด8ข้อนะ8ข้อ คุณโชนะครับ <coughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มาอยู่ด้วยกันแต่เช้าเลยนะครับขอให้ทุกท่านมีวันอาทิตย์ ที่ดีนะครับผมแล้วยังไงเราพบกันอีกทีช่วงเย็นๆนะครับเป็นช่วงตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับผมแล้วพบกันนะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองผมสวัสดีครับ